สวัสดีครับผมมอสนะครับ อยู่ในเกม Dragon City อ่ะ ตอนนี้ อีเวนต์กำลังจะหมด ในวันพรุ่งนี้ เราก็จะมาทำ เหรียญข้าง เยอะจัด โอเค เดี๋ยวนะ เก็บเหรียญก่อนแป๊บนึง โอเค เก็บเหรียญก่อน น่าจะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วมั้ย น่าจะได้อีกสักล็อตหนึ่งก่อนอีเวนต์จะจบ อ่ะ เดี๋ยวดูสิ เรามี โอ้ เกือบ7มี 6,900 เหรียญ น่าจะได้แหละ นะ น่าจะได้ละ มา นี่เวลาเหลืออีก 14 ชั่วโมง ก็อีเวนต์ก็จะหมด ต้องรีบมาทำก็จะลืมนะ มา ขอเยอะๆได้ไหม ไม่ใช่หนึ่ง ขอบใจ ได้เดือนหนึ่งเนี่ย เอ้ย ไปดูเศษก่อนละกัน ว่าอีมังกรตัวใหม่อ่ะ ว่าเราได้กี่เศษละ อีพวกนี้ก็ยังไม่ได้เรียกออกมาเลยนะเนี่ย อีพวกเนี้ย เนี่ย อีเวนท์ที่แล้ว อีเวนต์โน่นนี่ยังไม่ได้ออกมาเลย ไหนดูซิ อยู่ไหนวะ นี่ไง 30 เองเหรอ น้อยจังเลย ไอดีลองนี่ 60 แล้วนะ อยู่ตรงเนี้ย อยู่แค่ตรงเนี้ย แถวเนี้ย คือโชคดีจัดเลย ไอดีลอง เปิดกล่องเดียว 50 เศษอ่ะ เกินไป ไอดีหลังนี่ไม่ได้เลย เหมือนไอดีลองไหม ไม่เหมือนเลย 33 มาเร็วๆ 33 ได้แต่ทีละ 33 มันจะดีมากเลย 1 ขอ 3 ได้ไหม อยากประหยัดนะลูก 2 บอกเลย ครั้งนี้มันจะได้ 3 โอ้ 2 ฮะ 3 ได้ไหมอ่ะ ไม่มีอะไรให้เอาบ้าง โอ้โห น้อยจังเลย ลุ้นกัน ขอเยอะกว่า10ได้ไหม ขอเยอะกว่า10เศษได้ไหม 10เศษ เยี่ยม อันนี้ก็1 1เนี่ย ใช้ไปแล้ว900เนี่ย มาอีกกล่องข้างบนนี้ ค้างคาว 3ได้ไหมอ่ะ โอเค อย่าบอกว่าจะให้1 1ใช่ไหม 1 2ครั้งเลยใช่ไหม โอเค ยังใจดีกับตูอยู่นะ 1อัน ถ้วน อ่ะ ไกลจังเลย รีบๆหมุนหน่อยสิ โอ้โห1อยากได้ไม่อยากได้1อ่ะอยากได้2 3เอา มากกว่าไหม ไม่อยากได้1อ่ะ 1อีกแล้ว บ่นไม่ได้ 3นี่มึงอ่ะ ขอ3นี่มีแก ขอ3ได้ไหม โอเค ขออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่1นั่นไง บ่นไม่ได้ กี่ชั้นเนี่ย อู้เยอะอยู่นะ โอ้ย โอ้โห มันแพงนะค่าเดินมันแพง อ๋อ 3ได้ไหม ให้มันจบๆไป เออ 20 อัน 3ได้ไหม 3 3 2 3 2 เนี่ย มันก็เปลืองไง เนี่ย ได้ทำไม ไม่อยากได้อะไรไง โอ้โห ตั้งไกล โอ้โห ช่วยจะไปถึงใช้เป็นพัน ได้โปรดแหละ 3ได้ไหม เนี่ยไม่อยากจะให้ 3ได้ไหม ไม่อยากให้กล่องเพชรน่ะ จะให้1นะ โอ้โห ไกลเหลือเกิน เอากล่องดำก่อนแล้วกัน เดี๋ยวตรงนี้ต้องค่อยๆกดนะ อันตราย นิดเดียวก็ไม่ให้เนาะ นะกี่ชิ้น หนึ่ง หนึ่ง โอ้ยเนาะ หนึ่ง หนึ่งอีกไหมล่ะ นั่นไง สามให้มันจบๆได้ไหมอ่ะ 20โอ้ไม่น่าพอแล้วแหละ มันได้แต่หนึ่งแบบเนี้ยมันน่าพอ ถึงขึ้นไปอีกชั้นได้ก็ไม่น่าถึงกล่องอ่ะ ถ้ามันได้333ตรงเนี้ย มีโอกาสลุ้นอยู่นะว่าจะได้อีกสักกล่องหนึ่ง โอเค ขอไปดูเศษของมังกรก่อนแล้วกัน อ่ะครบละ ขาด10ออฟเองโอเคอันนี้ ออฟเรามีเยอะออฟเรามี400กว่าอันนะ เราไม่ซีเรียส เราไม่ซีเรียส แค่10อันเองว่าหาตอนไหนก็ได้ เราไปเอากล่องดำ กล่องดำดีกว่า ได้เพชรด้วย เดี๋ยวนะ อีกกี่ชั้น เอาไปดูไม่ได้ด้วย เพชรได้ไหมอ่ะ เนี่ย ไม่อยากเอาตรงเนี้ย 2ชั้น จะได้ไปตรงนู่นมังกร พอหรือเปล่า ถ้ามันได้แต่หนึ่งอะไม่พอละ ไม่น่าพอแล้วแหละ มันได้แต่หนึ่งอะ ได้แต่หนึ่งเนี่ย ไม่น่าพอแล้วแหละ ถ้าไม่ได้หนึ่งอีกก็ไม่น่าพอ ใช่ ไม่พอแหละ หนึ่งในสามมันก็ไม่พอแล้วอ่ะ ไป มาสุ่มกล่องนี้ อ่ะ 1เพชรสวยๆ 3 เอาก็ยังดี นี่ไง ออฟ <laughs> เนี่ยแจกได้อยู่นะ ได้อยู่นะ มาเก็บออฟตรงนี้แล้วก็ไปเรียกมังกรตรงนู้น โอเค สรุปเราก็ได้มาแล้ว นะ นะ ก็อีเวนต์ใหม่ ก็เป็นอีเวนต์อะไรอะ อีเวนต์ใหม่ อีเวนต์ต่อไป อ่ะ อีเวนต์ใหม่ก็วันที่28 วันที่28 อีเวนต์เดิน โอเค อ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาแค่นี้แล้วกันนะ 15 นาทีแล้วแหละ น่าจะน้อยกว่านี้ โอเค บ๊ายบาย อีเวนต์ใหม่ค่อยมาเล่นให้ดูแล้วกัน หรือเปล่า แบบ อีเวนต์ต่อไปเลยดิ